กระแสร้อนแรงนะครับ กลายเป็นเรื่องวิวาทะนะระหว่างพระชาตรี กับคุณแพรรี่ ปรากฏว่านะโหนกระแส ไม่ได้เกี่ยวกับคุณนะพระชาตรีสักเท่าไหร่แต่มีคนร้อนตัวแทนนะก็กลายเป็นว่า งานนี้ แม่นะครับเละเลย <laughs> เละเลยนะครับนะมีการใส่กันนะหลายช็อตนะครับ ก็กระแสร้อนแรงนะครับพระชาตรีโพสต์ขอโทษแล้วนะครับเรียก น้องแพรรี่จงอโหสิกรรม ส่วนที่เพจ Facebook ทนายอนันตชัยชัยเดชหรือพี่เปียกนะครับนะมาดูมุมมองของพี่เปียกหน่อย ให้ข้อคิดแง่คิดไว้นะดีทีเดียวนะครับนะผมในฐานะที่จบกฎหมายมาเหมือนกันแต่ว่าผมไม่ได้เป็นทนายนะครับนะผมมาเป็นผู้สื่อข่าวทีนี้ว่ามาฟังมุมมองของทนายนะครับนะ มุมมองข้อกฎหมายของทนายอนันตชัยชัยเดชกรณีการแจ้งความดำเนินคดีในความผิดต่อพรบคณะสงฆ์พ.ศ. 2505 มาตรา 44 ตี ทนายอนันตชัยเขาบอกอย่างนี้นะครับผมชมรายการโหนกระแสของคุณหนุ่มกรรชัย ที่มีทั้งทนายอดีตพระภิกษุสงฆ์และฆราวาสมาแสดงความคิดเห็นกันฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจ ผมจึงอยากจะแสดงความคิดเห็นในฐานะนักกฎหมายและทนายความไว้เป็นความรู้โดยขอให้ ได้ใช้ภาษาชาวบ้านนะครับเพื่อง่ายต่อความเข้าใจของท่านมิได้เป็นนักกฎหมายดังนี้ กรณีที่พระชาตรีได้ไลฟ์สดกล่าวหาคุณไพวันก่อนซึ่งอาจเข้าข่ายเป็นการกระทำความผิด ฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา326แล้วก็328และต่อมาคุณไพวันได้โต้ตอบเอาบ้างดังนั้นพระชาตรีจะสามารถแจ้งความดำเนินคดีกับคุณไพวันในความผิดฐานหมิ่นประมาทได้หรือไม่ ปัญหานี้ นะปัญหาข้อนี้อธิบายได้ว่า พฤติการระหว่างพระชาตรีกับคุณไพวันเปรียบเสมือนต่างฝ่ายต่างสาดน้ำเข้าใส่กันทำนองเดียวกับการสมัครใจวิวาท เมื่อเป็นดังนี้ทั้งพระชาตรีและคุณไพวันต่างฝ่ายต่างก็ไม่ใช่ผู้เสียหาย จึงหามีอำนาจร้องทุกข์ให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีในความผิดฐานหมิ่นประมาทซึ่งเป็นความผิดต่อตัว ได้ไม่ และหากกล่าวในมุมของพระชาตรียังถือว่าพระชาตรีเป็นผู้ก่อและมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดนี้อีกด้วย อย่างไรเสียพระชาตรีก็มิใช่ผู้เสียหายและมิอาจดำเนินคดีกับคุณไพวันในความผิดฐานหมิ่นประมาทได้แต่อย่างใด สำหรับกรณีที่มีทนายความท่านหนึ่ง ชื่อทนายทอไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณไพวันตามพรบคณะสงฆ์พ.ศ. 2505 มาตรา 44 ตี ผู้ใดใส่ความคณะสงฆ์อันอาจก่อให้เกิดความเสื่อมเสีย หรือความแตกแยกต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน1 ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนั้น ผมขอถามว่าพระชาตรีเป็นคณะสงฆ์หรือ คำว่าคณะสงฆ์ มีคำนิยามไว้ในมาตรา 5 ทวิว่าคณะสงฆ์ความหมายว่าบรรดาพระภิกษุที่ได้รับบรรพชาอุปสมบทจากพระบูชา ตามพระราชบัญญัตินี้หรือตามกฎหมายที่ใช้บังคับก่อนพระราชบัญญัตินี้ไม่ว่าจะเป็นปฏิบัติศาสนกิจในหรือนอกราชอาณาจักร และตามพจนานุกรมไทยได้ให้คำจำกัดความคำว่าคณะไว้หมายถึงหมู่พวกซึ่งแยกมาจากส่วนใหญ่ กลุ่มคนผู้ร่วมกันเพื่อการอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นคณะกรรมการคณะสงฆ์คณะนักท่องเที่ยวหน่วยงานในมหาวิทยาลัยหรือสถาบันที่เทียบเท่าซึ่งรวมภาควิชาต่างๆสรุป คำว่าคณะสงฆ์จะต้องประกอบด้วย พระภิกษุสงฆ์ตั้งแต่2รูปขึ้นไปจึงจะเป็นคณะสงฆ์ได้พระภิกษุสงฆ์เพียง1รูปไม่สามารถเป็นคณะสงฆ์ได้การที่คุณไพวันกล่าวหาพระชาตรีจึงมิใช่เป็นการกล่าวหาคณะสงฆ์ ดังนั้น ผมจึงเห็นว่ากรณีนี้ทนายทอไม่สามารถร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีกับคุณไพวันทั้งข้อหาหมิ่นประมาทคณะสงฆ์ตามมาตรา 44 ตี แห่งพรบคณะสงฆ์พ.ศ. 2505 และข้อหาหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 และ 328 ครับ ที่สำคัญถ้าหากมีการแจ้งความโดยบิดเบือนข้อเท็จจริงอาจโดนข้อหาแจ้งความเท็จเป็นของแถมอีกต่างหาก ผมจึงแสดงความเห็นในข้อกฎหมายมาณโอกาสนี้เพื่อมิให้เกิดความสับสนเสียหายต่อภิกษุสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและต่อคณะสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ทนายอนันตชัยชัยเดชเนี่ยครับอันนี้เป็น ข้อกฎหมายที่ทนายอนันตชัยมีมุมมองออกมา ส่วนท่านมีความคิดเห็นยังไงนะสามารถจะแสดงความคิดเห็นกันได้แต่ใช้คำสุภาพหน่อยก็ดีนะครับ